ช่วงสุขสร้างได้กับ Nescafe Red Cup สวัสดีครับ สุขสบายๆยามเช้าแบบนี้นะครับกลับมาพบกับผมนะฮะและภาพถ่ายความสุขที่ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับส่งมาร่วมแชร์กัน สำหรับภาพถ่ายความสุขในวันนี้นะครับมาจากจังหวัดนนทบุรีครับจากคุณชีโต๊ดโปเต้ คุณชีโต๊ดโปเต้บอกเราว่าการที่ลูกได้อยู่ใต้ร่มกาสาวพัสทำให้แม่มีความสุขได้ทั้งน้ำตาเพราะความสุขของแม่ลูกทุกคนสร้างได้บางครั้งนะครับการมองภาพถ่ายความสุขของคนอื่นนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับคุณเองนะครับมีส่วนที่จะช่วยทำให้ดัชนีความสุขในภาคหรือว่าจังหวัดของคุณนะครับเพิ่มสูงขึ้นได้ด้วยการส่งรูปถ่ายความสุขในแบบของคุณนะครับมาร่วมแบ่งปันกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สุขสร้างได้ ดอท คอม เอาละครับถึงเวลานะครับที่เราจะมาอัปเดตความสุขของคนไทยทั่วประเทศกันแล้วนะครับ โดยนับจากจำนวนรูปแห่งความสุขนะครับที่ส่งมาจากทั่วประเทศนะครับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาคเหนือนะครับตอนนี้นะครับดัชนีความสุขอยู่ที่ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันออกมีความสุขอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดด้านภาคใต้อยู่ที่ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดท้ายนะครับที่ภาคกลางและกรุงเทพนะครับดัชนีความสุขอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อยากให้ภูมิภาคของคุณนะครับมีความสุขสูงเพิ่มขึ้นนะครับก็อย่าลืมส่งภาพถ่ายความสุขเข้ามาเยอะๆนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สุขสร้างได้ ดอท คอม จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ครับแค่คุณส่งภาพถ่ายคุณเข้ามานะครับเพียงหนึ่งภาพอาจจะช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับใครได้อีกหลายคนนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ศุกร์หน้าครับสวัสดีครับ ความสุขที่เราสร้างเอง เนสกาแฟ เรดคัพ